โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ สุนัขขนยาวตัวใหญ่ เป็นสุนัขที่คนนิยมเลี้ยงเป็นอันดับต้นๆ เนื่องจากพวกมันมีนิสัยขี้เล่น เป็นมิตรและฉลาดเป็นเลิศ แต่แน่ใจแล้วหรือว่าคุณรู้จักพวกมันดีพอ หลายเรื่องถ้าคุณรู้แล้วอาจจะอึ้งไปเลย เรามาดู 7 เรื่องน่ารู้สุนัขโกลเด้น รีทรีฟเวอร์กันเลยครับ 1. สอบได้ที่ 4 ของห้อง ในห้องที่มีสุนัขหลากหลายพันธุ์ได้มีการสอบเรื่องกระบวนการการเรียนรู้ เพื่อดูว่าสุนัขพันธุ์ไหนมีประสาทสัมผัสการรับกลิ่นและแกะรอยได้ดีที่สุด และสามารถฝึกและเรียนรู้ได้เร็วที่สุด ปรากฏว่าเจ้าโกลเด้น รีทรีฟเวอร์ทำคะแนนออกมาได้เป็นอันดับที่ 4 เป็นสุนัขที่มักจะถูกฝึกให้มาเป็นผู้ช่วยทีมกู้ภัย ซึ่งเรามักจะเห็นโกลเด้น รีทรีฟเวอร์ออกมาปรากฏตัวตามหนังและรายการต่างๆอยู่บ่อยครั้ง ก็เพราะว่าเป็นสุนัขที่มีการเรียนรู้และฝึกง่ายนั่นเอง 2. เป็นหมารักเด็ก โกลเด้น รีทรีฟเวอร์มีอารมณ์เยือกเย็น ฉลาด และมีเสน่ห์ขี้เล่น เขาสุภาพกับเด็กๆ และเข้ากันได้ดีกับสัตว์ตัวอื่นและคนแปลกหน้า แม้กระทั่งโจร เหรอ โกลเด้น รีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่เห่าไม่มาก และไม่มีสัญชาตญาณในการระวังภัย ดังนั้นจงอย่าวางใจเขาว่าเป็นผู้เฝ้าของที่ดี แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็มักจะเตือนคุณหากมีคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้ๆนะ แต่ก็ต้องตั้งใจฟังกันให้ดีด้วยล่ะ 3. อยู่ในกลุ่มผู้ล่าแห่ โกลเด้น รีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่มีความสามารถหลากหลายอย่าง และเป็นที่รู้จักในนาม สุนัขเก็บนก และเป็นสัตว์เลี้ยงในครอบครัว ดูแลช่วยเหลือผู้พิการได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ดีหน่วยงาน AKC ของสหรัฐอเมริกา จัดให้น้องโกลเด้นเป็นสุนัขสายพันธุ์นักล่าตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1925 นั่นเอง 4. รักน้ำ รักปลา โกลเด้น รีทรีฟเวอร์รักการว่ายน้ำเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะการโยนของและให้พวกมันว่ายน้ำตามไปเก็บมา ถือเป็นเกมโปรดของพวกมันเลยล่ะ พวกมันมีขนสองชั้น ซึ่งกันน้ำได้ดี และจะผลัดตามฤดูกาล โดยช่วงที่ผลัดขนควรหมั่นแปรงขนให้พวกมันเป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละ2 ครั้ง เพื่อกำจัดขนที่หลุดร่วงออกมา 5. รักฉันต้องมีเวลาให้ฉัน โกลเด้น รีทรีฟเวอร์เป็นสัตว์ที่ชอบสังคมติดคน ไม่ควรปล่อยให้พวกมันอยู่ตามลำพังประมาณ 4-5 ชั่วโมง เพราะการที่พวกเขาอยู่ลำพังนานๆ จะทำให้จิตฟุ้งซ่าน ไม่มีความสุข และนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเจ้าของต้องพาไปเที่ยวบ่อยๆด้วย ขนาดไปต่างจังหวัดก็ยังพาไปด้วยเลย โกลเด้น รีทรีฟเวอร์เป็นสัตว์ที่ชอบเข้าสังคมเป็นอย่างมาก เป็นสุนัขที่ดีประจำบ้าน และติดคนแบบสุดๆ ถ้าคุณจะไปไหนนานๆ ก็ควรไปฝากเพื่อนให้ช่วยดูแลกันด้วยนะครับ 6. บ้าพลัง เห็นหน้าตาแบ๊วๆแบบนี้นะครับ อาจจะคิดว่าเขาเรียบร้อยน่ารักเหมือนผ้าพับไว้ แต่ถ้าเกิดเรามาลองเลี้ยงดูจริงๆ จะพบว่าพวกเขาบ้าพลังเป็นอย่างมาก เล่นได้ทั้งวัน เพี้ยน บ้าระห่ำและคึกคักอยู่เสมอ ดังนั้นคุณควรพาเขาไปออกกำลังกายบ้างนะครับ เพราะสุนัขที่ขาดการออกกำลังกายก็มักจะทำให้โรคต่างๆ ถามหาได้เช่นกัน ดังนั้นหากมีเวลาก็ควรหมั่นพาเขาไปเดินเล่นหรือหาอะไรสนุกๆทำดู 7. เป็นดาราดังอ๋อฮะ อย่างที่บอกไปแล้วครับเจ้าโกลเด้นเป็นหมาที่ฝึกง่ายเข้าใจภาษาคนได้ดี จึงมักจะเห็นพวกมันนะครับ ปรากฏตัวออกมาตามหนังและละครต่างๆ อยู่บ่อยครั้งนั่นเอง
In ways they never imagined. The Lowrys may have left the city for a simpler life, but things are about to get hectic.
โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ เป็นสุนัขที่คนทั่วโลกหลงรักนะครับ และในประเทศไทยเองก็มีการนิยมเลี้ยงกันมากเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นน้องเขาเด๋อๆดาๆนะครับ แต่สุนัขพันธุ์นี้ก็มีเรื่องที่น่ารู้อีกมากมายนะครับ เรามาทำความเข้าใจน้องโกลเด้นให้มากกว่าเดิมนะครับ ก็จะทำให้พวกเรารักเขามากขึ้นยิ่งกว่าเดิมด้วยนะครับ ถ้าสุนัขโกลเด้นของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรงนะครับ แนะนำให้หาแอนตินอร์มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟกเพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก และบำรุงระบบประสาทโดยรวมทำให้เขาฟื้นตัวและกลับมาน่ารักและแข็งแรงอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ